สภาพที่ปรากฏ สภาพที่เลือกเฟ้น สภาพที่ประคองไว้ สภาพที่แผ่ซ่านไป สภาพที่สงบ สภาพที่ไม่ฟุ้งซ่าน สภาพที่พิจารณาหาทาง เป็นอรรถะแต่ละอย่างแต่ละอย่าง สภาพที่ปรากฏ สภาพที่พิจารณาหาทาง เป็นอรรถอย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง พระโยคาวจรรู้อรรถต่างๆ เหล่านี้ด้วยญาณใด เป็นอันรู้เฉพาะอรรถต่างๆ เหล่านี้ด้วยญาณนั้นนั่นแล เพราะเหตุดังนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในความต่างแห่งอรรถ เป็นอรรถปฏิสัมภิทาญาณ พยัญชนะ นิรุตติ และคำเจรจาเพื่อแสดงธรรมเจ็ดประการ พยัญชนะ นิรุตติ และคำเจรจาเพื่อแสดงอรรถเจ็ดประการ dhamma นิรุตติเป็นอย่างหนึ่ง อัตถนิรุตติเป็นอย่างหนึ่ง พระโยคาวจรรู้นิรุตติต่างๆ เหล่านี้ด้วยญาณใด เป็นอันรู้เฉพาะนิรุตติต่างๆ เหล่านี้ด้วยญาณนั้นนั่นแล เพราะเหตุดังนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในความต่างแห่งนิรุตติ เป็นนิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ